เราขึ้นกระเช้าลอยฟ้าไปที่เกาะฮอนทมกันครับ กระเช้าลอยฟ้านี่ขึ้นจากทางตอนใต้ของเกาะฟูก๊วกนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นกระเช้าลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในโลก คือ Guinness Book World of Records เนี่ยได้ลงไว้ว่าเป็นกระเช้าลอยฟ้าที่ทำด้วยสลิงข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก อันที่จริงเราจะได้ยินคำว่ากระเช้าลอยฟ้ายาวที่สุดในโลกในหลายแหล่งท่องเที่ยว แต่ว่ามันต้องมาดูแยกแต่ละประเภทครับ เพราะว่าอย่างในเวียดนามเองเนี่ยก็มีกระเช้าลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ยถึงสองแห่งก็คือกระเช้าลอยฟ้าที่ข้ามภูเขาที่ยาวที่สุดในโลกอันนั้นอยู่ที่ซาปา ส่วนอันนี้เนี่ยมันเป็นกระเช้าลอยฟ้าที่ข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก ความยาวของกระเช้าเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า เมตรครับก็ผมว่ามันเป็นความประจวบเหมาะด้วยแหละ เพราะว่าจากบริเวณเกาะฟูก๊วกไปที่เกาะฮอนทอมเนี่ยมันจะมีเกาะเล็กๆน้อยๆอยู่รายทาง ซึ่งสามารถที่จะปักเสาที่จะค้ำกระเช้าเป็นช่วงๆได้แบบพอดีพอดีเลยนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยหกเกาะก็ปักเสาไว้หกต้น โดยเสาต้นที่สูงที่สุดเสามีความสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตรครับ เวลาที่เราขึ้นไปเราก็ได้ชมวิวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมองลงมาเนี่ยจะเห็นว่าเรือประมงเยอะมาก เพราะอุตสาหกรรมหลักของที่นี่เนี่ยตั้งแต่ดั้งเดิมเลยก็คืออุตสาหกรรมประมงครับ